สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้คือในเมือง Stege นะคะ เมือง Stege วันนี้เรามากินซูชิกันนะคะ ที่ร้าน Stege
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปไหนคะ
ไปกินซูชิ
ดูนี่ มีอะไรรถเนี่ย ไปเข้าไปในร้านกันค่ะ
มาร้านซูชิ
ไปเข้าไปข้างใน
ตอนเข้าไปมีป่า
เดี๋ยวเราจะมาเลือกเมนูนะคะ
นะ
แมวไหม Tak.
ชักกระดูก
Agurk. Det ved jeg. Jeg har taget laks og agurk.
เบียร์
Jeg
โอ้
อันไหนเนาะโมนิกที่เราสั่งกันตอนนั้นน่ะโมนิก อีบิเหรอ
Ebi. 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 Ebi.
Det der gode, den der.
Ja, det gør den.
Det det ikke smager godt.
Ja.
อันนี้มันไม่อร่อยปะ
เอาเลย
อันนี้ก็ไม่อร่อย อันนี้ก็ไม่อร่อย
นะ
อันนี้ เอาที่อร่อยอร่อยอ่ะ
เอาหรือว่าอยากลองไหม
ไม่เอา
เอาลองดิอ่ะลองอันนี้
เอาไหม
ก็แม่บอกแม่อร่อย
Vil du have den?
มันมีหอมเอาเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวเลื่อนไปก่อนมีหอม
ไหน มีอะไรนะ อ๋อ
ซอส ราด
Jeg kan ikke.
อันนี้ล่ะอันนี้ นี่
Yes.
อันนี้นี่ของโปรด
Der er 8
อ๋อของ
ของโปรด
stykker.
โปรด
เอา มาสาม
Skal jeg tage to?
เออเอามาสามสี่
เลยลูกสาม
Er du sikker, der kommer 8 stykker?
ยะ ใช้ อ่ะไปเลื่อนไป
I'm not judging. I'm just.
โอ
โอ้้
Oh my god, den her, den her, den her, den er virkelig god.
เออได้มาให้ยายอีด้วยลูก
สาม พอแล้ว
3.
อืม เก่งจังลูก
Den her. 2 tager vi ikke? Til mig.
เอายายอีจะเอาไหม
อืม
เอาไหม
อะไรลูก
ไอปลา ลักเอาหันไปทางนี้ด้วย
Den der.
เออเออ
Vil du
เอาไหม
อันนี้กุ้งก็น่า
กุ้งเอากุ้งให้
กุ้ง
เอากุ้ง
เอากุ้งสองอันลูก
เออ
สองเอาให้ใครล่ะ
แม่
เอาก็แม่ด้วยไง
เออ
อันนี้ด้วยอันนึง
อันหนึ่งลูก
อันหนึ่งหนูเอาสองอันให้หนู
ก็เอาสั่งอีกอันนึงก็เผื่อยายอีชิมไง
อืม
แล้วก็เลื่อนไปอีกลูก
เนี่ย
เลื่อนไปอีก
ไม่มีแล้ว
หมดละอ่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
วันนี้มากินข้าวที่ร้านซูชิกันนะคะ
มีเค้กให้ด้วย
อืม
นี่ค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
วันนี้มากับยายอีทนะคะแล้วก็กับโมนิกนะคะ นี่นะคะกินข้าว ชอบกินซูชิกันนะคะอยู่ร้านตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
กิน อาหารกันนะคะนี่
Prøv at se, de her to smager
สั่ง
อืม
ikke godt.
เนี่ย
Bubble tea.
อันนี้ขิงกับวาซาบินะคะ ขิงดอง เอากินกับซูชินะคะ อุ้ยน่ากินมากค่ะทุกคนดูนี่ ให้ดูทีละอย่างนะคะ อันนี้เป็นอะโวคาโด กิน เขาให้เยอะเหมือนกันนะอันนี้ขิงดองเนาะ
อืม
อันนี้ปลาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะครั้งแรกร้านนี้จะอร่อยไหมปลาเขาจะหอมไหม
นี่จะชิมอันนี้ครั้งแรก
เอาชิมเลยลูก
นี่ครั้งแรก
อ่ะชิมไหนอ่ะ
อืม
อ๋ออ่ะ
เดี๋ยวส่งไปให้ไอ้นั่นเอ๊ะทำไม
อร่อยไหมลูก
ไม่ชอบ
เป็นรสอะไรอ่ะ เหมือนไอ้ขึ้นช่ายทอดอะเนาะกิน
แม่
ตรงนี้นะแม่กำลังจะตักอันนี้ให้
Den midterste.
หมดเลย
Eller hvem?
หมดเลยลูก
Ja, den midterste หมดเลย
ชิ้นใหญ่มากนี่คะ อ่ะชิ้นใหญ่อ่ะ
ใหญ่นะชิ้นใหญ่มากเนาะ
นี่อ่ะ ลองชิมสิลูกอร่อยไหมหอมไหม
เนี่ยนะคะมันชิ้นมันเป็นแบบนี้
อืม
อร่อยไหมไม่จิ้มเลยเหรอ
อืม อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยจริงๆด้วย
อร่อยจริงๆใช่ไหม อืม
มากินซูชิกับโมนิกนะคะ นี่เกลี้ยงจานเลยเกลี้ยงจานแล้วทุก
เกลี้ยงจานหมดแล้ว
ทุกคนอิ่มแล้ว แต่แม่
แต่ใหญ่
กับยายอีทกินเค้กทุกคนอิ่ม
แม่
ไม่ไหวอิ่มกินไม่ไหวแล้ว
แม่จะกิน
แม่กับยายอีทจะกินเค้ก
เดี๋ยวสั่งเค้ก
ยายอีทก็ไม่กินเค้กลูก
ยายอีทก็ไม่กินเค้ก
แม่คนเดียว แม่คนเดียว
เขามีกาแฟไหมเดี๋ยวถามสิมีกาแฟไหม
แม่คนเดียว
ตอนนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วนะคะทุกคน มันอีกลูก
Tak for mad, mor.
พูดไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับอาหารค่ะ
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
อืม
คุณแม่ เอ้ย
อิ่มไหมลูก
อิ่ม
อิ่มค่ะ
อิ่มท้องจะแตกเลยค่ะ
กินอะไรไปบ้างไหนลองอันไหนอร่อยสุด
ลาวา
อืม